เดี๋ยว <laughs> บ่อยากถ่ายนำกันเพราะอย่างมันบ่มีสมาธินะเพราะขาดแต่
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
ลงมาเก็บผักบุ้งเมื่อกี้นี่เราไปเก็บผักมาแล้วก็มาเก็บผักบุ้งคือไปกินกับตำบักหุ่งแล้วก็กินกับทางโชนเนาะน้องอิวเนาะ
เมนจ้ะกินกับทูน
กินกับทรูนนี่
ผักบุ้งเฮาเองเนาะ
ผักบุ้งเฮาก็งามงาม แม่ค้าที่เพิ่นตำบักหุ่งเพิ่นคือสิมักเนาะน้องอิวเนาะยอดแบบนี้
เมนยอดแบบนี้แหละแม่พี่ฟิล์มคือสิมักนี่
แม่นบัดทีนี้ก็มีแล้วนี่ดิ เพิ่นหากระเตก
ยอดแบบ
ยอดแบบ
เป็นยอดแบบยอดไอ้นั่นเพิ่นหาจ้ะ
ข้างบ้านเฮาเลย เป็นป่าอยู่บอกเพิ่นมาเก็บเอาเด้อบัดนี้
พาพี่น้อง เก็บ
เดี๋ยวน้องอิวสิเก็บไปส่งเพิ่นอีกปะ
แม่ให้เพิ่นมาก็เพิ่นไปเที่ยวละ <laughs> เพิ่นไปเที่ยวสารคามกลับบ้านนะจ๊ะ
<laughs> มาพี่
โอ้ยพี่น้องแม่นเบิดเลยเด้อหันยอดหัน
แม่นจ้ะ
เก็บไปกินกับตำบักหุ่งพาพี่น้องตำบักหุ่งแซ่บๆยาม
ไผโชว์ฝีมือให้น้องอิวโชว์ฝีมือเด้อมื้อนี้
เที่ยงยามบ่าย น้องอิวโชว์ฝีมือให้เพื่อนพี่น้องเอง
โอ้ยจะสิเก็บยอดใดไปยอดใดเนาะน้องอิวเนาะ
แม่น
งามขนาด
เอาในแม่ยอดนี่
ใส่โอ้ยมันกระหลายโพดเนาะจ้า
<laughs> แนมบ่ทัน
มันกระหลายโพดจ้า
ป๊าด
จักสิเลือกเอาตัวใด
เดี๋ยวน้องอิวไปถ่ายฝั่งพุ่นก่อน
เก็บผักบุ้ง เขาได้ตั้งยอดสะอมได้กะอย่างนั้นน้องอิว
ได้ทูน
ทางโชนได้ทูน นี่จ้ะ แนวเซฟ
เด็ดเอายอดอ่อนๆเลยเวลากินกินอ่อนๆไปเลยจ้ะ
ชุบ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 เหมือนกระต่ายเลยฮะนะ
<laughs> มาแย่งอาหารกระต่ายกิน
<laughs>
เป็นข้างบ้านเด้อจ้ะนี่เก็บอยู่ข้างบ้านเนาะ แตกเต็มเบิด
จะเพิ่งคือแตกหนานี่แตกดีบักคักงามบักคักนั่นอยู่เนาะ
งามเฉยทั้งๆที่บ่มีน้ำได้เบิ่งจากดินกระหุงเลยจ้ะ
เบิ่งจากดินแตกเคิบโลด
ดินแตกเคิบเบิดละ
เบิ่งยอดคือแบบ
แม่นเบิดยอดอวบๆขาวๆ
พอได้เก็บอยู่เด้
แม่นเบิดเลยพวก เป็นป่าอยู่จ้ะ มีสองป่าพุ่นได้นี่อันซ้ำนี้หนึ่งก็ได้ ยอดเพิ่นก็แม่นเบิดเลย
เพิ่นก็อยากเก็บได้เนาะ
เห็นนะสะออนเนาะอยากเก็บคือกัน พ่อแม่พี่น้องบางเทื่อเนอะเห็นน้องอิ๋วกับแม่น้องเจ้านายอันหัวไม่โป้งดำๆนี่อย่าเพิ่งว่าอันนั้นเด้อจ้ะ เด็ดผักบุ้งมาเด็ดคู่มือเลยนี่
เฮากินทุกมื้อ
กินกับทุกอย่าง
เตะ
ต้มมาม่าก็ลงมาเด็ดแล้วกินตำบักหุ่งก็ลงมาเด็ดกินข้าวปุ้นก็ลงมาเด็ดอยู่หั่นแหละ
เอา เฮากินบางเทื่อเฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเฮาก็ลงมาเด็ดบาแล้วกะ
แม่น เล็บดำบัดนี้
เล็บดำไป <laughs> เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องก็สิงงๆว่าติ
เล็บคือดำแท้พัน
ผู้สาวยังเล็บดำแท้ว่าติ
มึงเถอะ ยางบักยางอันนี้ยางผักบุ้ง
ยังผักบุ้ง
บัดแล้วค่ะ บัดแล้วค่ะยางผักบุ้ง
เอาจริงๆเฮ็ดเฮาก็ดำนะพูดถึงอะถ้า
แม่น
เก็บเฮ็ดฮะ
เวลาเราล้างเฮ็ดอย่างกระดำเหมือนกันนะเล็บค่ะเก็บบ่ใส่ถุงมือบ่มักใส่ถุงมือกระดำเหมือนกันจ้ะ
ดำหมด แบบแม่น้องเจ้านายนี่บ่ค่อยมักใส่ถุงมือ
แม่นแล้วก็มีอย่างอีกอะ แล้วนี้บ่ค่อยได้ล้างมือกับบักนาวเนาะตามบักนาว
มะนาว
แบบนี้ถ้าเฮาล้างเฮาก็ล้างปกติเนาะ
แม่น
ปกติถ้าอยากให้สะอาดก็ต้องล้างกับบักนาวแบบนี้นะเฮาก็บ่ได้ ไปล้างกับบักนาวปานนั้นมันก็เลยอาจจะมีดำบ้างแต่
เบิ่งนะโอ้ยยอดเลย
ก็บ่แม่นดำขี้เล็บแต่บางเทื่อก็เป็นดำยางนั่นยางนี่
สารพัด
แม่ย่องยานางกับที่หนึ่งย่องยานางค่ะ
ที่หนึ่ง เข้ายางปียางเดือนเลย
มีแต่คนแคะบ่อยากมีไผย่องปานใดยานางค่ะ
ต้องหายายตุ๋มนะ
<laughs> ไอ้ตุ่มก็อยากแคะได้ซุมื้อนี้ <laughs> นี่จ้ะหยอดงาม
ยอดเพื่อน สะออน ส่งร้านส้มตำแม่น้องเจ้านายว่าเพื่อนบ่เกี่ยงเลยได้นี่
บ่ติเลย
ยอดแบบนี้อีก
ยอดน้อยๆแบบนี้แล้วผักบุ้งขาวพร้อมเพิ่นบ่หึ่นจ้ะ เวลากินสุดยอด
กินคือกระต่ายรถยับฉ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 บไปเลย
ผักบุ้งขาวอีก ยอดพอดีพอดี
ไม่หลายเนาะ
อยู่จะได้ ถามยอด <laughs> ค่ะแต่ว่า
นี่
ดีบักงามเลย
ยอดงามๆเลยไปขึ้นไปตำส้มตำไปน้องอิ๋ว
ไปบัดนี้เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปตามส้มตำแซ่บๆป๊าดเบิ่งนี่นะตะกร้าผมติ่มไว้ผม เอามา
<laughs> เฮาก็มาไกลแท้
คุณเอาไปใส่ตะกร้าก่อน
เฮาบ่อยากเหยียบยอดเพื่อนเดี๋ยวที่จริงอะข้างบนอะเพื่อนก็ยังมีอยู่
แม่น
เฮาก็ย่างเก็บเล็มมาข้างใต้
สิเมื่อแล้วเท่ากับ
เท่ากับแบบนี้แหละ
มึงขี้ดินแตกเคิบนี่จ้ะปลาหันผักบุ้งกันยังขึ้นเต็ก
ไป
ตะกร้าไปบัดนี้เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะจ้า
ตำมะฮุ่งข้างบน
มาจ้าบัดนี้เดี๋ยวน้องอิ๋วพามาตำบักหุ่งเนาะ แซ่บ ใส่บักพริก50 เม็ด
เฮ้ย สังวา
นี่ค่ะเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะใส่อันนี้พร้อมหมักเขือหมักคาย
มาคายหรือมักอึก
หรือหมัก <laughs> หมักไม่ได้กินน้ำ
มักอึก
<laughs> อึกคักอึกแน่หลาย
เยอะสำเนียงสิเพี้ยนมาได้เด้มาลงคกเลยจ้ะ
<laughs> บอกไป
บอกเอานี่แหละ
<laughs> ลงโคกเลยจ้าบอก
ลงคกเลยจ้า
พาพี่น้องลงโคกเนาะ พริกเยอะอีดีได้อยู่มือนี้อยากกินจวดๆตำพริก
มันเป็นอย่างจวดจวด เมื่อยย่างเลยดิ ต้องมาเจออะไรจวดจวด ทำพริกกันได้จ้ะ
ตำพริกกระเทียมเรียบร้อยเลยเด้อจ้ะ นี่ต่อไปเราก็สิมาใส่หมักเอิกเฮาใส่ลงไปเลย ป๊าด
แก่พอตัว
แค่
แซ่บ
น้องอิ๋วมากมัก
ก็จะสีส้มๆหวานๆหวานๆส้มๆตัวนี้เนาะ
นี่จ้ะ เวลาตำใส่บะหูไปสินัว
นัว
ใช้แทนมะเขือเทศได้เลย
เพราะเฮาบ่มี
นี่จ้ะ
มะเขือเทศ
สีสันก็คือสวยงามพร้อม ยอกยอกสักหน่อยแบบนี้เด้อจ้ะ ต่อไปก็ปรุงรสเลย ขออนุญาตเคาะนิดนึงเด้อจ้ะ <laughs>
<laughs> บ่เคาะนี่บ่แม่นแม่ค้าได้บ่
แม่นใส่น้ำบะขามเปียกไปเลยจ้ะมื้อนี้สิตำใส่น้ำบะขามเปียก แล้วก็ใส่ปลาร้าเนาะจ้ะที่ขาดบ่ได้ อันดับหนึ่งในดวงใจ ตำบักหุ่งต้องใส่ปลาแดก มื้อนี้สิใส่เป็นปลาแดกโตน้ำเด้อคุณพี่น้อง ใส่ปลาแดกโตน้ำเด้อจ้ะ นี่
สี่กวนพ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้บ่
ไม่ไผ่น้ำลายแตกน้ำเลยยอมรับมาซะดีๆ อันนี้เท้าหาต้นปลาแดกก่อนเด้อจ้าพ่อพี่น้อง
เสียงโคเล่โคเล่นี่วะ
นี
น่ี่
ผงนัวจ้า นิดหน่อยเด้อจ้ะตามด้วยน้ำตาลทรายแม่นไผ่มีน้ำตาลปี๊บก็ใส่ลงไปได้เลย นี่ใส่เป็นน้ำตาลทราย ตามด้วยมะนาวเด้อจ้ะ
ตายรถเด้อ
นี่สีสัน
การันตีเนี่ยความแซ่บ
การันตีความแซ่บแน่นอน ใส่บักหุ่งลงไปจ้ะ มื้อนี้เราสิตำมั่วตำซั่วเด้อจ้ะ
ขาดหอยเนาะ
นี่
ขัวก็กินเบิดแล้ว
ใส่ผักบุ้งกับหน่อไม้ต้มจ้า
ก็จะแซ่บแล้ว น้ำลายสออะไรได้นี่ ยั่วไปนี่ โคเลโคเลเลยจ้ะ
ตำซั่วด้วยจ้ะมื้อนี้ใส่ข้าวปุ้นจักหน่อย
ไผ่ซั่วนะ
ตำซั่ว
อ๋อบอ
<laughs> คนตำ <laughs> อย่าบัวจี้จ้า นี่ใส่ข้าวปุ้นจักหน่อยแล้วก็เดี๋ยว ราดปลาแดก สัก
ปลาร้าจักน้อย
ปลาร้าสักน้อยใส่ข้าวปุ้น นี่ ยอกเลยจ้ะบัดนี้
แล้วสีสันอะ
เงียบ
เห็นผ่านกล้องน้ำลายแตกจวดๆเลยเด้อ พ่อแม่พี่น้องกำลังทำงานตอนนี้กำลังฮ้อนๆกำลังจะกินส้มตำแน่ๆเลย
แห้งจะฮ้อนกว่าเก่าเอาบัดนี้
ว่า พริกเป็นสวนปานนี้ไหมเนี่ย
อย่าหาเอาส้มตำดับฮ้อนด้วยจ้ะ นี่เสร็จเรียบร้อย
เสิร์ฟเลยบ่น้องอิ๋วบัดนี้
พร้อมเสิร์ฟจ้ะบัดนี้ มา
มาแซ่บๆนำกันจ้า ปาด เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าล้อมบงเลยบัดนี้ พาของเฮาน้องอิ๋วนำเสนอไป
ทูนนะจ๊ะ
ไวโพดวะ
<laughs> ทูน
มาแซ่บๆน้ำกันจ้า
มันอยู่นำกันแล้วมันบ่มีสติ
คายแต่ข้ากันหัวอยู่เนาะ
ทูนเนี่ยยังอู้ไม่ได้กินนานเลยเด้เนี่ยเอาจริงๆแล้วอ่ะ
พี่ฟิล์มกินเป็นบะ
ทูนบ่
ทูนเด้อเดี๋ยวพี่ฟิล์มไปหากินบอลอยู่ปะปาม
ทูน เดี๋ยวจังหามาไปกินเด้ออย่าไปหากินเองเด้อ
บอลกระดาษ บอลกระดาษวันนี้กินบอลกระดาษ เสียงกระซิบอารมณ์เหมือนกิน อย่างก็สายบัวอะไรจ้ะ
กรอบ
แต่ว่าคุณก็สีหวาน
ลองชิมหมูแซ่บ
หมกคัน
ร้อน
ใช่ไหมอร่อยมาก ชอบเหมือนเราไหม คุณนี่ไม่อยากแห่นฟันตีนไก่
กินยังอ่ะ
ผักสะอม
เหมือนเห็นตีนไก่เลยเนาะ
ขอใส่มือนะจ๊ะพี่น้องจังแซ่บกินหลายๆคนจัง
ขอบคุณมีเด้อ
ตำซั่วตำมั่ว
มีคนหน่อไม้
เอาจริงๆพักอยู่ในนี่ก็เต็มแล้วแหละ
บอกหนูพอ เอ้ยบอกให้กินหมอนกระต่าย อันนี้เลย
ตัวขนาดนี้คิดว่าเป็นกระต่าย <laughs> บอกไม่ได้บูลลี่เด้อบอกหยอกซื่อๆจ้ะ
ที่จริงเขาแพงกันด้วยจ้ะบอกทุกคลิปเลยว่าเขาแพงกันเนาะ
กระสลองกับสองปี <laughs> นี่กระต่าย <laughs> ยังไม่จบ
กระต่ายเนาะกระต่ายตัวน้อยๆ
เออกระต่ายตัวน้อยๆกระตัวน้อยๆว่ะ
อยากใส่ซ่อนคือกันโลด
ใจตรงกันแบบ
ขอจังหน่อย เพื่อจะได้อรรถรส
พอเป็นพิธีบอก
ส่วนอันนี้ค่ะคือแซ่บเลือกกินนานดีได้อยู่
ไม่ได้กินนะขอไม่ได้กินเลยหลายปีแห้งจ้ะ มันบ่มีนี่แหละเนาะหายาก
บัดไปก็ลืมว่ามี บ่คุดพ่อเลย แกงส้มกระแซบ กวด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 เลยเนาะ เสียงยำยังทุน
เจ้าของบ้านก็เจ้ากินอยู่บุ เขากินบ้างบ่แต่เฮาอยู่เฮากินประจำด้วยเนาะ
จ้ะ
แต่เอามาจากสวนไหนเด้เนาะมาปลูกเนี่ย
แม่ หลายสวนแห้งเท่าแก่กันเลย พักในถาดก็เต็มนะ
ไม่รู้ว่ามันไผค้นพบนะจ๊ะเอาทูนมากินกับตำบักหุ่งหรือว่าเพื่อนก็กินกันทั่วไป
เอารู้
ฮะ มันจะเพื่อนเอาไปแกงส้มแกงหยังเฮาแหละเอามา
กินกับตำมะฮง
กินกับตำบักหุ่งเสย
บ่แซ่บบ่นะ
ใช่กับผัวสิกัน
อ๋อ ซีเสียงดังใช่ปะ
มันจะแซ่บบ่ซีดบ่แซ่บรู้สึกบ่เผ็ดตั้งหลายบ่ค่อยเผ็ดปานใดเด่น
บ่เผ็ด
เอา <laughs> บ่เผ็ด
บ่เผ็ด บ่เผ็ดพอดีพอดี กินบ่เผ็ดโซเลย น่า แซ่บ ลองมองกินมันจังแซ่บกินผู้เดียวก็เป็นบ่แซ่บ
มันก็จะบ่แซ่บ เอาลองวงกินกันหลายๆคนอีกจังแซ่บ แต่จำบ่ต้องหลายปานใดพอดีแย่งกันกินค่ะ
เฮาสิหมดเลยนี่คิดว่า
บ่เหลือ
บ่เหลือ มันมีไผกินกับเฮาเลย บ่เชื่อแต่ว่าแซ่บ
กินบ่เป็น
ยำๆแบบกลืนเนาะ เอานิดนึง นิดนึง
อยากให้ชิมบ่
เหมือนรากบัวเออบ่แม่นเหมือนสายบัว อ่ะกินเลย
คุณลองกิน
แซ่บบ่ เหมือนสายบัวเนาะบ่มีรสชาติหยังบ่มีกลิ่นหยังแค่มี หวานๆ
เฮาแห้งกินเฮาก็คือแห้งแซ่บฮะ เขาต้องขอตัวลาก่อนบ่
<laughs> ลืมเลย
<laughs> กินไปพร้อมคุยไปพร้อมเอาเนาะจ้าคลิปนี้กะสิพากันกินแล้วก็สิคุยกันไปเรื่อยเปื่อยเนาะจ้าถ้าสิถ่ายจริงๆค่ะ บักครึ่งชั่วโมงก็บ่
เล็มอยู่นี่เนาะ
ยันเม็ดสุดท้ายเส้นสุดท้ายเลยเด้อจ้ะแม่น้องเจ้านายก็น้องอิ๋ว
แม่
สี่คนนี่ เอาเนาะจ้า
สองคนไม่น้องจะได้กับน้องอีกสี่คน โอ้นี่แหละ
เอาเนาะจ้า
เดี๋ยว
นี่แหละ
<laughs> บ่อยากถ่ายนำกันเพราะอย่างมันบ่มีสมาธิเลยนะเพราะขาดแต่
ความบ้าบังเกิด
แยกกันอ่ะดีแล้ว
เอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายเนี่ยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
คุยกันต่อกันเด้อจ้ากำลังม่วน
กินไปคุยไปมันจะแซ่บ